กราบสวัสดีครับผมทุกคนนะครับผมที่ติดตามผมทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook ไอ จี นะครับผมแม้ว่าผมจะห่างหายไปนานมานานๆทีหนึ่งคลิปนะครับผมแต่ผมก็จะทำเมื่อผมว่างนะผมแล้วก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับอ่าผมนะครับผมต้องแนะนำตัวเองก่อนนะผมผมชื่อโก้นะผมเป็นช่างภาพนะครับผมแอดมินเพจ K's Gallery Foto นะฮะอันนี้ครับเป็นเพจของผมเองนะครับผมสามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับ ประมาณนี้นี่คือเพจของผมเองตัวนี้เลย โอเคครับผมแล้วก็ ไอ จี นะฮะช่องทางติดตาม ไอ จี ก็จะชื่อ เค เอส Gallery แล้วก็จุด เค โอ อี นะหรือชื่อผมเองนั่นเอง โอเคสำหรับวันนี้นะฮะผมผมมีโทนที่ผมอยากจะมาสอนทุกคนนะฮะผมเป็นโทนคาเฟ่อ่าคาเฟ่ที่แสงธรรมชาติเข้าได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมมากๆนะฮะโอเคนะครับผมคาเฟ่นี้จะอยู่แถวโชคชัยสี่ผมจำชื่อได้ไม่ค่อยชัดเลยว่ามันคาเฟ่ชื่ออะไรโอเคแต่ว่าเขาเปิดเป็นคล้ายๆแบบรับตัวเป็นสตูถ่ายภาพเลยนะอ่าโอเคเป็นรูปเป็นเซตนี้เป็นของน้องพิมพ์นะครับผมน้องพิมพ์สุดน่ารักของหลายๆคนที่ติดตามน้องอยู่เนาะโอเคผมก็เป็น เอฟ ซี ของเขาหนึ่งในนั้นนะฮะหนึ่งในนั้นผมเป็น เอฟ ซี เขาประมาณนี้อ่าโอเคครับผมผ่านไปนะครับผมรูปที่ผมจะมา process ให้ดูไม่ใช่รูปที่ให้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 ทุกท่านดูเมื่อกี้นะครับ จะเป็นรูปนี้นะเพราะผมอยากให้เห็นภาพรวมของร้านได้กว้างกว่ารูปเมื่อกี้ซึ่งเมื่อกี้จะออกแนวแบบว่าเจาะที่ตัวแบบเป็นหลักนะครับโอเคในส่วนของอุปกรณ์ที่ผมใช้ในวันนั้นก็เป็น อี โอ เอส อาร์ นะครับผมกับเลนส์ Sigma ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ครับผมซีรีส์ Art นะครับผมโอเคครับแสงมาในวันนั้นอยู่ในวันเวลา สิบโมงครึ่งนะครับผมแล้วก็แดดค่อนข้างดีมากๆดีเกินไปครับร้อนมากๆครับผมแล้วก็ ไอ เอส โอ ที่ผมใช้ใช้หนึ่งร้อยหกสิบครับจริงๆอยากจะเพิ่มกว่านี้แต่ผมผมลืมแต่ว่าผมยังถือไหวไงใน speed หนึ่งร้อยหกสิบผมก็เลยไม่ได้ปรับขึ้นอะไรก็ถ่ายมาโอเคจะได้แสงประมาณนี้ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อยหกสิบแต่ว่าแนะนำเวลาถ่ายก็ดันไปสักสองร้อยอะไรก็ได้นะเพราะยังไงต่อให้เป็นคาเฟ่ที่มีแสงธรรมชาติเข้าแต่ว่าอย่าลืมนะมันจะเป็น indoor มันก็จะมีความมืดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็ถ้าจะ process ก็แล้วแต่ท่านเลยแล้วแต่ทุกคนเลยนะครับโอเคครับผมไปเริ่มกันได้ละพูดมามากแล้วครับผมมาในวันนั้นนะครับผมถ่ายมาด้วยการปล่อยเป็นไอ auto white balance นะครับผมมันก็จะได้มาเป็น อ่า ประมาณนี้ สี่พันห้า ประมาณนี้ แต่ว่าโทนที่ผมอยากจะทำเนี่ย มันจะอยู่สีมันจะออกว่าติดเห็นไหมครับ skin นะครับผม skin จะไม่ได้ออกสีฟ้า ไม่ได้เป็นผิวขาวขาวสว่างแบบซีดขนาดนั้น ที่ออกแบบฟ้าๆแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยผมทำผมรู้สึกว่าครั้งนี้ผมทำเพื่ออยากให้มันมี texture ในส่วนของสีเหลือง สีเขียว แล้วก็มีความแดงของสีผิวด้วยยังหลงเหลืออยู่ ก็เลย ทำแบบโทน skin แบบนี้ขึ้นมา ซึ่งรูป before มันก็จะเห็นไหมครับ ทุกคนจะเห็นว่าผิวน้องอ่ะเป็นคนผิวขาวอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราดึงโทนให้มันขาวมากๆอ่ะ บางทีมันมันจะเป็นขาวขาวอีกแบบนึงอ่ะ อ่ะ ช่างมัน โอเค เรามาเริ่มกันครับผม ในจุดจุดนี้นะครับผมถ่ายมา จะมีแสงข้างหลังนะครับ ผมจะลดไฮไลท์ก่อนเลยนะครับผมอันดับแรก ลดไฮไลท์ลงมานะครับผมประมาณห้าสิบ อ่ะ ผมพิมพ์เอา แนะนำทุกคนนะครับ พิมพ์เอา <laughs> แต่ผมเป็นคนถนัดแบบว่าใช้เมาส์ลากไง บางทีแบบว่าในระในระหว่างที่ลากอะบางทีเราเห็นความเปลี่ยนเปลี่ยนแปรเปลี่ยนของสภาพแสงด้วยไง มันก็เลยรู้สึกว่าบางครั้งเราเราเราอย่าไป fix มันว่าเราต้องทำตามผมทุกอย่างนะ อ่า เวลาผมลดเงี้ย ผมลดมาห้าสิบนะ รูปของคุณอาจจะต้องค่อยๆลดลงมาก็ได้ ไม่ต้องห้าสิบแบบผมอะไรเงี้ย โอเคปะ ประมาณนี้ โอเคครับผม ในส่วนของไฮไลท์นะครับผม ผมจะบวกประมาณยี่สิบในประมาณนี้แหละ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค นะครับผม ในส่วนของไฮ อ่า เจ้า Shadow สิครับ ไม่ใช่ไฮไลท์ ไฮไลท์ลดไปแล้ว Shadow เนี่ยจะมีผลกระทบต่อเรื่องสีผิวนะครับผม เห็นไหมครับ ความสว่างที่แสงของแสงที่เข้าตกเข้ามาในด้านหน้าเนี่ย ที่เข้ากระทบต่อแบบเนี่ย คือ Shadow นะครับ แสงที่อยู่ข้างหลังคือไฮไลท์นะครับผม แต่ว่าไฮไลท์ลดเยอะก็กระทบไหมก็กระทบครับ แต่ไม่มากเห็นไหม แต่จะไปกระทบข้างหลังซะมากกว่า โอเค ในกรณีที่ถ่ายมาแล้วแสงข้างหลังจ้าๆก็ลองลดไฮไลท์ดูนะครับ แต่ทุกอย่างแล้วผมอยากให้ทุกคนลองปรับจูนกันอีกทีนึงนะ เพื่อความเหมาะสมอ่ะลองเอาเมาส์ลากเล่นๆกับผมก็ได้ เวลาเราแต่งนะครับผมอ่ะในส่วนของค่าไว้นะผมจะไม่ได้ให้มันเป็นออร่าขึ้นมาขนาดนี้นะ ผมจะเก็บในส่วนของไฮไลท์อ่า shadow ของสีผิวหน่อยนะครับ เพื่อว่าไม่อยากให้มันวิ้งขนาดนั้น ผมจะกดลบลงมานะครับผม ประมาณนี้ โอเคครับผมในส่วนค่า black นะครับ ผมจะเห็นว่าสีดำนะครับ ก็ชัดเจนว่าสีดำอ่าในอะไรที่มันดำๆเป็นเงาอะไรเงี้ย black นะครับเส้นผม ผมจะกดลงมาให้มันเข้มนิดเดียวนะครับ แต่ว่าไม่อยากให้กดมันเข้มปิดขนาดนี้นะ ผมจะอยู่ประมาณสักสิบกว่าๆเนี่ย เพื่อให้แบบมันมีความเขาเรียกว่าอะไรดี ผมก็อธิบายไม่ถูกทุกคน ลองดูนะ ระหว่างลบสิบ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดกับหกสิบเป็นไหม มันจะทำมึนกว่าแล้วมันจะไม่เห็น มันจะไม่ค่อยเห็น texture อ่า อ่า ใช้คำพูด ผมใช้คำพูดไม่ค่อยถูกอะว่ามันต้องพูดต้องเรียกว่าอะไร โอเค โอเคครับผมในส่วนของ texture นะครับผมถ้าใครใช้ Lightroom เวอร์ชันที่เก่ามากๆนะครับผมไม่ต้องงงนะครับว่ามันมันไม่มีนะฮะ <laughs> อยากใช้ในส่วนของ texture เนี่ยจะมีส่วนของทำให้ผิวค่อนข้างเนียนกว่าเมื่อก่อนที่ไม่มี texture แต่ถามว่ามันเนียนสู้ Photoshop ได้ไหมก็คงไม่ได้ แต่มันทำให้เวลารูปหลายๆรูปที่แบบเราไม่จำเป็นต้องไปนั่ง retouch อะไรเยอะโอเค เราต้องการแค่เออให้มันเนียนเนียนหน่อย โดยที่ว่าจบจบใน Lightroom อะโอเคมันก็ลบได้เห็นไหมครับ texture เนี่ยโอเคในส่วนของผมผมลบแค่ไว้ประมาณสิบนะครับผมอ่าครับผมในส่วน contrast นะครับผมหลังอ่าผมเริ่มปรับการแต่งรูปมาให้ลด contrast ลงบ้างแล้วนะครับอ่าเมื่อก่อนจะไม่ค่อยได้แตะตรง contrast เท่าไหร่นะครับผมมีช่วงหลังผมจะลดไปถึงยี่สิบเลยด้วยซ้ำนะฮะโอเคผมจะลด contrast ลงไปก่อนนะสิบนะครับผมแล้วก็กดค่า exposure มาสักยี่สิบโอเคครับ ในส่วนของ basic ผมค่อนข้างพอใจนะครับผมแต่ว่าผมจะไปยุ่งกับ temp temperature หรือ temp นะเรียกสั้นๆ temperature ก็คือค่าอุณหภูมิสีของของสภาพแสงในแต่ในในตอนนั้นนั้นนะครับผมโอเคผมต้องการให้มันออกเหลืองกว่าเมื่อกี้จาก สี่พันห้าร้อย ผมจะดึงมาประมาณ สี่พันแปดร้อย ถึง ห้าพัน อยากให้ทุกคนลองไปปรับใช้กันดู แล้วก็ในส่วนของ tint นะครับผมมันอยู่ทางชมพูนะครับ แต่ผมที่พูดไปต้นคลิปคือผมต้องการให้ skin ผิวและก็ mood ของภาพมันออกไปทางเขียวนิดนึง ผมจะดึงไปทางประมาณนี้ อ่า ผมบวกสิบอ่ะสิบสามแล้วกัน โอเค เห็นไหมครับ มันเริ่มเขียวขึ้นมาแล้วนะครับผม แล้วก็ให้ดู before after ครับ โอเค หลายๆคนอาจจะบอกว่าทำไมมันดูแย่กว่าตอนไม่แต่ง ไม่ไม่แต่งอีก ถ้าใครชอบสีขาวเนี่ย ก็ก็ก็โอเคนะครับ แต่เดี๋ยวผมไปดูกันต่อนะครับผมว่าผมจะทำอะไร ในส่วนของ basic ผมหมดแล้วที่ผมจะทำผมจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ขาดเหลือยังไงเดี๋ยวผมจะมาปรับอีกรอบนึงนะครับผมในส่วนของ point curve นะครับอ่าหลายๆคนงงว่าพี่ครับผมผมจะ point curve ยังไงนะครับผมนี่นะครับผมเวลาเข้ามาในหน้า tone curve นะครับสำหรับคนที่ไม่ไม่รู้ว่ามันมันสามารถ point curve ได้นะครับผมนี่นะครับจะมีคำว่า linear นะครับผมเห็นไหมครับโอเค นี่ครับ ถ้าเราจะอยู่ตรงนี้ อ่า ไม่ใช่ linear นะ ขอโทษทีผมจำเครื่องมือผิด ตรงคำว่า adjust ข้างบนนะครับผม มันจะเลือกได้นะว่าอยากจะปรับแบบไหน ถ้า อ่า ถ้าจะปรับแบบนี้ผม ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แล้วจะไปปรับ tone curve ของ อาร์ จี บี ได้ด้วยนะครับผม แต่ผมจะปรับแค่ตรงนี้ในภาพรวมพอนะครับผม แล้วก็ผมจะปรับนิดเดียวเท่านั้น เพื่อดึงเปิด เปิด เปิดโซนของความสว่างขึ้นไปหน่อยในส่วนของ Shadow นะครับ โอเค ไปกันต่อนะฮะ ในส่วนของ Color นะครับผม คลิปนี้นะครับผม ผมจะเล่นแค่แดง ส้ม เหลือง เขียวนะครับ แล้วก็สีสีด้านหลังผมไม่ใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ไอ้ส่วนของ tone curve ผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ผมว่าผมก็ดัดไปนิดเดียว กดจึ๊กตรงนี้ กดเครื่องหมายตรงนี้ก่อนนะ เป็น point curve นะครับ อย่าลืมนะ เลือกเป็น point curve แล้วก็เอาเมาส์มาจิ้ม กด alternate ค้างไว้ก็ได้ เอาเมาส์มาจิ้ม เอ แอล ที ในคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็เอาเมาส์มาจิ้มจึ๊กหนึ่ง แล้วก็ค่อยเอาดันขึ้นมาหน่อยหนึ่ง อาจจะดันมากกว่าผมก็ได้นะ แล้วแต่รูปของคุณผมไม่มั่นใจว่าการถ่ายของเรามันเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับผมในส่วนของสีผิวนะครับ อ่ะ สีผิว skin tone แล้วก็อะไรพวกเนี้ยผมจะยุ่งแค่สี่สีนี้ เริ่มกันที่สีผิวก่อนนะครับ ผมจะลองไปที่สีเหลืองก่อนนะครับ ผมจะลดสีเขียวลงไปไม่มากนะครับ ประมาณสิบห้า โอ้ยลุ้นนะ อืม โอเค วันนี้ก็ได้ โอเคครับผม แล้วก็ไปที่สีส้มกันต่อนะครับ ขอโทษครับ อ่า สีส้มนะครับ ผมจะดึง saturation ของสีส้มขึ้นมานิดนึงนะครับ saturation สำคัญตรงไหนนะครับ ผมจะลากให้ทุกท่านดูนะครับ นี่นะครับสำหรับมือใหม่ งงว่าทำไมมันทำไมสีผิวต้องไปดึงที่ saturation ก็ดูนะครับ อ่าทำไมต้องสีผิวต้องไปดึงที่เฉดส้มนะ ดูนะ ประมาณนี้ คือผิวของมนุษย์คนเนี่ย ผมมองว่าโปรแกรมน่าจะมองเขาน่าจะคิดมาให้แล้วแหละว่าสีส้มน่าจะสำคัญสุดนะครับ เกี่ยวกับสีผิวนะครับผม แล้วก็ความความเข้มข้นของสีของผิวเราเนี่ยผ่านไปแล้ว ผมขออนุญาตปิด before after นะ แล้วก็ไปดึงความสว่างนะครับ นี่นะครับ luminance ก็คือทำให้ผิวสว่างใสขึ้นนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปเร่ง exposure จนเกินไปเห็นไหมครับ ถ้าเราดึงอะอยากให้สว่างว่ะ ไม่ได้ปรับนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมครับ อ่ะ บวกไปดีอยากให้มันขาว เอ้ยแต่ทำไมขาวแล้วมันขาวทั้งภาพล่ะครับ ไม่ได้ขาวที่ผิวอย่างเดียวเห็นไหม ถ้าเราดึง exposure อย่างเดียวนะครับ ดึง shadow ก็เช่นกันนะครับ shadow เห็นไหมขาวคือขาวทั้งภาพเลยนะครับ เราต้องมาดึงในส่วนของเฉดผิวเท่านั้นนะครับ โอเค ปิด basic ไป โอเค เห็นไหมครับ ตอนก่อนก่อนหน้านี้ผมแทบไม่ได้ดึง ไม่ได้ดึงให้มันแบบทั้งภาพออร่าแบบนั้นนะครับ เพราะว่าผมจะมาปรับตรงเฉพาะจุดตรงนี้นะ โอเค แล้วก็ในส่วนของสีเขียวกับสีแดง เอาผมไปเล่นสีแดงก่อน สีแดงคือในที่นี้ผมจะดึงเพื่อว่าให้ปากของน้องอ่ะมีความเด้งขึ้นมาอีกนิดนึงสีผิว แต่มันจะแบบถ้าคนไม่ได้เนี่ยถ้าหนังกดไปเยอะเห็นไหม ก็ได้เห็นไหมทุกคน อ่า นี่ครับ สาวๆนะครับผมสำหรับคนที่ผ่านเข้ามาดูนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเบสิกเรื่องแต่งรูปนะครับ ก็ เนี่ยนะครับ เวลาเราจะปรับสีปากของเรานะ เวลาสมมติว่าวันนั้นแบบทาลิปมาตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าลิปมันเริ่มหมดหรือมันจางแล้วลืมเติมแล้วไปถ่ายรูปมาลองเล่นตรงนี้ดูนะครับ ในส่วนของ Color นะ แล้วก็เลือกในเฉดสีแดงนะครับ แล้วก็เลือกดึง saturation ขึ้นนะ แล้วก็ดึง luminance ขึ้นนิดนึงก็ได้ ถ้าอยากให้แบบเออมันแบบเอ้ยมีออร่าหน่อยปากนะ โอเค แล้วก็ไปที่สีเขียวกันต่อนะครับผม โอเคครับ สีเขียวนะครับผม สีเขียวในที่นี้นะ ผมแทบจะไม่ได้ตบไม่ได้จับตรง hue เลย ผมไม่ได้เห็นเห็นผมไม่ได้ยุ่งกับ hue เลยนะฮะ ผมรู้สึกว่าใน hue ของสีเขียวตรงนี้มันอาจจะเห็นนิดนิดเดียวหน่อยอ่ะ แต่ผมจะทำเพราะผมรู้สึกว่ามันมันมันสบายใจของผมด้วย <laughs> โอเค ทำกับไม่ทำต่างกันไหมวะ ช่างมันเถอะ โอเค นี่นะฮะ สี่สีเท่านั้นนะครับ ผมสีพวกนี้ผมจะไม่ยุ่งมันเลย โอเค แต่ว่าหลายๆคนเอาไปปรับปรุงเพิ่มเอาได้นะครับ ผมไม่ต้องไม่ต้องมองว่าทำตามผมทุกแบบนะ เพราะว่าผมอยากจะพูดให้ฟังนะครับ มันแบบมีคนเข้ามา มีหลายๆคนครับที่ดูคลิปผมแล้วก็บอกว่าผมก็เอาไปทำตามแล้วทำไมมันไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ อืม ประมาณว่าแบบทำตามผมเป๊ะเลย แต่ว่ามันรูปก็ไม่เห็นออกมาอะไรแบบนั้น ผมอยากบอกว่ารูปนะครับผมมันแสงของแต่แต่ละวันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่คุณใช้แสงแต่ละวัน location แต่ละที่ ตัวนางแบบเองก็มีผล สีผิวของแต่ละคนไม่เท่ากัน ชุดไม่เหมือนกัน ทุกอย่างนะครับ ที่คุณถ่ายมาแต่ละวันบางครั้งมันไม่เหมือนกัน คุณจะเอาสิ่งที่คุณดูในครั้งเดียวกับรูปคนอื่นนะครับ เอาไปทำให้มันเป๊ะแบบที่คุณดู แล้วคุณหวังว่าให้ภาพมันเป็นแบบนั้น แบบนั้นแบบนี้ แล้วมันโดยที่คุณจะไม่ปรับเองมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ผมถึงไม่ค่อยอยากจะแจก preset เท่าไหร่ แต่ผมขายนะ ผมพูดตรงว่าผมขายแล้วผมก็จะแนะนำทุกคนที่ซื้อไปว่า เออ ลองปรับแบบนั้นแบบนี้ดู ผมจะไม่ใช่คนที่ โอ้ย ขายปุ๊บ แล้วก็จบกันไปอะไรเงี้ย คนที่เข้ามาซื้อผมแล้วก็สามารถ inbox มาถามต่อได้ โอเค โอเคนะครับผมในในคลิปนี้นะ ผมไม่ได้ในโทนนี้นะ ผมไม่ได้ทำ color grading นะครับ ผมไม่ได้ยุ่งมันเลยนะครับ ผมจะอยู่ตรงกลางหมดทุกอย่างนะครับ โอเคนะ แล้วก็ในส่วนของ detail นะครับ detail ก็ สี่สิบ นะครับ แล้วก็ดึงร้อยน้อยก็ได้ครับ ถ้ามันอยากให้แบบผิวเนียนขึ้นอีกนิดนึง มันมีส่งผลนะครับ ก็คือการลบ noise ครับ ก็คือการลบลดลดจุดรบกวนนะ มันก็ทำให้ภาพมันดูเป็นปื้นๆไปได้ ก็ช่วยได้ในการทำให้ผิวเนียนนะฮะ ในส่วน amount ของ sharpen นะครับ ผมดึงให้มันคมนิดนึงเป็น สี่สิบห้า แต่ถ้าใครถ่ายมาคมแล้วก็ไม่จำเป็นนะครับ แต่จริงๆมันก็คมแล้วแหละรูปเนี้ย โอเค lens correction นะครับ ผมเปิดไว้แล้วก็คือ ผมใช้เปิดให้มันทำให้ขอบของเลนส์อ่า แก้ไขขอบภาพนะครับ ของการถ่ายมานะครับ เลนส์ทุกตัวนะครับ เวลาถ้าเราไม่ได้เปิดมัน ไม่ได้เปิด enable profile correction เนี่ยครับ จะทำให้ภาพขอบของเราเนี่ยมืด แต่ถ้าคุณชอบภาพแบบขอบมืด รู้สึกมันได้ได้ feeling อีกแบบหนึ่งก็ก็ก็ไม่ขัดนะครับ ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปนี่มัน โอเค เปิดไว้ แล้วแต่คุณเลยนะในส่วนนี้นะ ผมจะบอกว่า ส่วนเนี้ยจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ ผมจะที่ผมติ๊กไว้ผมจะอธิบายตรงนี้ อ่า ผมเคยทำคลิปไปแล้วแหละไอ้เรื่องนี้ผมจะอธิบายแบบเร็วๆอ่าในส่วนของบรรทัดแรกนะ remove chromatic aberration มันคือการลบความเหลื่อมสีของเลนส์ไอ้วันนี้ที่เช่นเปิด f น้อยๆ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดสี่ แล้วถ่ายภาพแสงพุ่งเข้ามาที่เลนส์เยอะๆ มันจะชอบเกิดเกิดขอบม่วงขอบเขียวนะครับ ผมก็เวลาเกิดขอบม่วงขอบเขียวก็ลดตรงนี้ แต่อย่าไปใช้มันเยอะนะครับ ลดประมาณสิบ ไม่เกินสิบ ประมาณสิบห้า ประมาณนี้ ถ้าลดไปเยอะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ผมหลังๆก็ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ แต่นี้สำหรับคนมือใหม่ที่เข้ามาแล้วถ่ายรูปมาเฮ้ยทำไมเคยเห็นไหมครับ ถ่ายรูปกับรูปเสื้อผ้า อ่า ถ่ายนางแบบที่ใส่เสื้อผ้าที่มีลายอักษร ตัวหนังสือ ลวดลายหรือกระเป๋าอะไรเงี้ย จะชอบมีขอบม่วงขึ้นเห็นไหม ขอบเขียวขึ้น อ่า ทุกคนลองแก้ไขตรงนี้ดูได้นะครับ โอเค นี่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ calibration อะไรผมก็ไม่ได้ทำ เอฟเฟกต์ก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว อาจจะใส่ grain หน่อยก็ได้ ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ไม่ใส่เดี๋ยวผมอยากให้มันเนียนเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าว่ามันมันเหมือนกับรูปที่ผม process ไว้ก่อนหน้านี้ไหม มีโอกาสที่ครั้งนี้จะมืดกว่าในในความคิดผม เห็นไหม จริงด้วย <laughs> เดี๋ยวนะผมไปดูค่า basic แป๊บนึง โอเค อ่า โอเค ขึ้นมาสักสี่ก็ได้ โอเคครับ โอเค จบไป คลิปนี้สำหรับคลิปนี้นะ โทนนี้เลย ก็จะบอกว่า ผมก็เจอกระแส ไม่ใช่กระแสสิ แค่คอมเมนต์แหละ แต่ผมเป็นคนชอบอ่านคอมเมนต์ในแบบคนแชร์อะไรวิธี เวลาผมแจกวิธีการทำโทนเงี้ย ก็จะพูดว่า เขาจะมาเหมือนกันคุยกันว่า โอเค โห ก็หลังกล้องดีอะไรอย่างเงี้ย ผมก็มองว่าการถ่ายรูปนะครับ มันก็ เราก็ต้องคุมหลังกล้องของเราก่อนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าการทำให้หลังกล้องมันทำให้ เรารู้ว่าเราจะจบหลังกล้องแบบไหน แล้วทำโทนออกมาให้มันเป็นตัวเราอะ แบบไหนเรารู้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็รู้อยู่แล้วว่าผมจะทำโทนแบบเนี้ย ผมก็ต้องจบหลังกล้องมาให้มันไม่ลำบากกว่าผมเวลาทำผม process รูปอะครับ เออ มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมหลังกล้องจำเป็นมากๆในการทำรูปนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะ ก่อนจะจากกันไปผมก็ฝากนะครับผม follow ไอ จี Facebook ผมด้วยนะครับ ก็ อยากจะให้ผู้ติดตามขึ้นหลักหมื่นไวๆนะใน ไอ จี ผมไม่ได้อยากไม่ได้หิวแสงอะไรหรอกครับ แต่ว่าผมอยากทำให้ ไอ จี ผมแบบมีโหมด swipe up ได้สักทีอ่ะ เออ อันนี้นะครับผมเป็น ไอ จี ของผมนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามก็อยู่ เจ็ดพัน กว่าๆนะครับผม แล้วก็สามารถติดต่องานได้ทางนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับผมเป็น Facebook ของผมเองนะครับผม ส่วน preset ผมก็ยังขายอยู่นะครับ จะมี preset ใหม่หรือเปล่ายังไม่แน่ใจ แต่ preset นี้ผมต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ซื้อไปก็รวมๆก็หลายเกิน ห้าร้อย คนแล้ว หก ประมาณ หกร้อย คนก็ขอบคุณมากๆนะครับ ผมที่มาอุดหนุนกันนะครับ ผมก็เข้าไปติดตามผลงานผมได้ ในนี้เลย ติดต่องาน หรือว่าจะให้ไปรีวิวสินคงสินค้าพวกอ่าที่พักอะไรผมก็ไปถ่ายให้ได้นะ ผม ผมเคยไปถ่าย โอเค ขอบคุณมากครับผมสำหรับทุกคนที่ติดตามนะ นานๆที่จะโผล่มาก็ขออภัยด้วยนะครับผม มันไม่ค่อยว่างนะครับ แล้วเวลาว่างก็ จะเอาเวลาไปพักผ่อนในแบบที่ผมอยากจะทำเวลาในแบบที่ ช่วงก่อนหน้านี้ไม่มีโอกาสได้ทำนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ แล้วคนที่เข้ามาดูคลิปคลิปนี้นะ หวังว่าทุกคนจะเอาไปใช้กันได้ แล้วไปปรับใช้กันได้ ไม่เป็นไม่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยยังดี ส่วนคนที่ทำเซียนแล้วหรือไม่ชอบโทนสไตล์ผมก็ผ่านไปเลยนะครับผมผมอยากไม่อยากให้มีดราม่ามานั่งพูดกันโอ้โทนแบบนี้คุณก็ทำได้ก็ก็เรื่องของคุณนะครับผมสำหรับผมวันนี้ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับมันอัพนานขอบคุณมากครับสวัสดีครับ